มาร5ฝูง มารแปลว่าเครื่องขัดขวางในการทำความดีของมนุษย์มีอยู่5อย่าง เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะมองว่าเราจะทำอะไรก็มีมารมาผจญมีมารมาขัดมาขวาง ถ้าเราพูดแบบนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูปธรรม แต่ว่าถ้าเรารู้จักมารทั้ง5ฝูงนี้ แล้วเราก็จะได้ป้องกันเอาไว้ได้นะมารฝูงแรกคือกิเลสมารจะมานั่งในใจของเราจะมาเชิดในใจของเรา โดยที่เราไม่สามารถที่จะสัมผัสได้เหมือนกระแสไฟเราไม่เห็นว่ากระแสไฟมา แต่เราสามารถที่จะสัมผัสถึงอาการว่ามีกระแสไฟเข้ามานะอย่างเช่นไฟสว่างก็แสดงว่ามีกระแสไฟมาเพราะฉะนั้นถ้าใจของเราผ่องใสก็แสดงว่ามีกระแสบุญเข้ามาหล่อเลี้ยงใจเรา แต่ถ้าใจเราหมองใจเราขุ่นมัว ก็แสดงว่ามีกิเลสเข้ามาในใจของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้คือกิเลสมารเข้ามาในใจของเราจะทำให้ใจของเราขุ่นมัว ให้เราคิดไม่ดีพูดไม่ดีแล้วก็ทำไม่ดี นี่เป็นเครื่องขัดขวางในการทำความดีข้อแรก ข้อที่2ขันธมาร ขันธมารก็คือขันธ์5ของเรานั่นเองก็คือสุขภาพก็คือกายกับใจของเรานั่นเอง ถ้าเรามีสุขภาพไม่ดีไม่พร้อม หรือว่าอายุเรามากขึ้นสุขภาพของเราก็เป็นปัญหาที่จะให้เราทำความดีนะได้ไม่เต็มที่นั้นเราก็ต้องรักษาสุขภาพของเรา แล้วที่สำคัญถ้าเราปล่อยให้ใจของเราเศร้าหมองก็จะส่งผลถึงสุขภาพของเราด้วยทำให้เรามีความเครียดอะไรต่างๆตามมา นี่คือเป็นขันธมาร 2 อภิสังขารมาร อภิแปลว่ายิ่งใหญ่ก็คือสังขารที่ยิ่งใหญ่ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานความดันอะไรต่างๆเหล่านี้ถ้าเราเป็นแล้วก็จะทำให้จิตใจของเราที่จะมีกำลังใจในการทำความดีนะก็จะน้อยลงเพราะเราต้องเอากำลังใจของเราไปต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บส่วนต่อไปก็คือเทวบุตรมารมนุษย์และสรรพสัตว์ด้วยกันเองที่มีจิตใจขุ่นมัวเป็นปกติ หรือเป็นคนพาลนั่นเองทำให้เราไม่สามารถทำความดีได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนี่ก็เป็นมารประเภทที่4แล้วถ้ากิเลสมารสังขารมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารไม่สามารถหยุดยั้งการทำความดีของเราได้ ก็จะมีมารตัวที่5นะหรือฝูงที่5เข้ามาขัดขวางก็คือมัจจุมารนั่นเอง มัจจุมารคือความตายของเรา เพราะฉะนั้นในชีวิตของมนุษย์ทุกคนเนี่ยเราจะมีมารทั้ง5ฝูงมาคอยขัดขวางเบียดเบียนทำให้เราไม่สะดวกสบายในการทำความดี บางครั้งเราไปทำบุญสร้างบุญทอดกฐินทอดพระป่ามาปุ๊บเราอยากรักษาจิตของเราให้ผ่องใสก็มีขันธมารอภิสังขารมารมารทั้ง5ฝูงมารบกวน เพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสแยกแยะว่าสิ่งเหล่านี้จะมาขัดขวางทุกครั้งที่เราตั้งใจทำความดี เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้จิตของเราขุ่นมัว เราต้องรักษาสุขภาพของเราให้ดีไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน แล้วเราก็อย่าไปเข้าใกล้คนพาลหรือไปคบคนพาลเพราะว่าเทวบุตรมารก็จะเข้ามาเบียดเบียนเราได้ แล้วเราก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลของเราให้อายุขัยของเรายืนยาวเพื่อไม่ให้มัจจุมารมาตัดรอนในชีวิตในการสร้างบุญสร้างบารมีของเราด้วย ถ้าเรารู้เท่าทันมารทั้ง5ฝูงนี้แล้ว ก็จะทำให้ชีวิตในการสร้างบุญสร้างบารมีในการทำความดีของเราได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ใช่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด นั่นเป็นคำพูดของคนที่ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นมุมมองของบัณฑิตก็คือถ้ามารไม่มีบารมีเราจะเยอะเจริญพร